สวัสดีค่ะ จับมาคุยวันนี้ใครเป็นทาสแมวเหมือนส้มบ้างคะที่เวลาเราเลี้ยงน้องเนี่ยก็อยากให้น้องน่ารัก แสนรู้สุขภาพดี อยากให้น้องแบบว่าขนสวยๆตัวแน่นๆ แล้วก็เป็นห่วงมากๆเลยค่ะ เวลาที่น้องๆเนี่ยไม่สบาย กลัวจะเป็นโรคนั่นนู่นนี่แล้วต้องหนีกลับดาวแมวไปก่อนให้เราเศร้าใจ มาค่ะเหล่าทาสแมวทั้งหลายวันนี้ส้มจะพาไปคุยกับคุณหมออรพิรุฬห์ ยุรชัย สัตวแพทย์หญิงคนเก่งจากกรมควบคุมโรค ที่รู้เรื่องน้องๆดีและเก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้ส้มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับทาสแมวมาฝากกัน เห็นหลายคนเนี่ยค่ะที่เลี้ยงน้องแมวเนี่ยเขาอาบน้ำให้น้องด้วยแต่อย่างของส้มเนี่ยส้มไม่ค่อยอาบเพราะว่าน้องอาบยากมากๆค่ะ เลยสงสัยค่ะว่าจริงๆน้องแมวจำเป็นต้องอาบน้ำไหมคะเพราะว่า
อืม
อย่างแมวที่บ้านส้มเนี่ยเขาจะเลียทำความสะอาดตัวเองเนี่ยค่ะเป็นประจำอยู่แล้ว
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยเนาะว่าพฤติกรรมการเลียขนของน้องแมวนะคะเป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติของเขาแล้วในการที่จะทำความสะอาดขนเนาะทีนี้การอาบน้ำน้องแมวเนี่ยสามารถทำได้ไหมคำตอบเลยเคยทำได้แต่ว่าต้องถามคุณส้มต่อก่อนนะคะว่าน้องแมวตัวนี้เนี่ยเคยอาบน้ำตั้งแต่เด็กๆหรือเปล่า
เด็กๆเนี่ยค่ะอาบแต่ว่าเหมือนพอโตขึ้นเนี่ยเราน่าจะไม่ได้อาบบ่อยขนาดนั้นแล้วก็เว้นระยะการอาบน้องก็เลยอาบยากสมมุติว่าถ้าโดนน้ำคุณหมอคือกางเล็บ
อา
<sneezes> อย่างงี้เลยค่ะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมของน้องแมวอะโดยปกติแล้วเขาไม่ชอบน้ำนะเวลาโดนน้ำทีสะดุ้งโหยงเลยนะคะจริงๆไม่ใช่โรคกลัวน้ำเนาะนะในแมวตัวนั้นนะคะแต่ว่ามันเกิดจากการที่เขาขาดความเคยชินเสียมากกว่านะคะในน้องแมวบางตัวนะคะเวลาที่จะอาบน้ำให้เขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเริ่มฝึกตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะแต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเราขาดความเคยชินตรงนั้นให้กับเขาแล้วเขาเนี่ยแหละจะแผลงฤทธิ์ขึ้นมาทันทีเลยเพราะฉะนั้นถามว่าจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าน้องแมวมีการขนสกปรกเลอะเทอะหรือว่าเลอะฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีสองวิธีถ้าเกิดว่าอาบน้ำไม่ได้นะอันที่หนึ่งคือใช้แชมพูแห้งอันที่สองคือใช้ผ้าเปียกนะคะอันนี้ก็จะสามารถทำความสะอาดน้องแมวได้เหมือนกันค่ะ
แล้วสำหรับในน้องแมวที่อาจจะอาบได้เพราะว่าอาบตั้งแต่เด็กอะค่ะคุณหมอเราควรอาบบ่อยแค่ไหนอะคะคุณหมอ
อาอาบบ่อยแค่ไหนนี้เป็นคำถามที่ตอบยากต้องก่อนอื่นนะคะต้องลองสังเกตพฤติกรรมของน้องแมวก่อนนะว่าหนึ่งออกไปข้างนอกบ่อยแค่ไหนอันที่สองอยู่ร่วมใกล้ชิดกับเรามากไหมนะคะโดยปกติทั่วไปแล้วสักสัปดาห์ละครั้งก็ยังพอโอเคนะคะแต่ถ้าเกิดว่าซนมากอย่างเช่นไปมุดใต้ท้องรถโดยโดยที่แบบว่าหนีออกไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็อาบทันทีหลังจากที่มุดใต้ท้องรถก็ได้เหมือนกันนะคะ
อย่างที่คุณหมอบอกเกี่ยวกับการใช้แชมพูอย่างเงี้ยค่ะสำหรับน้องแมวเนี่ยเขาจะมีทั้งแชมพูที่ใช้สำหรับอาบน้ำแล้วก็อย่างส้มเนี่ยบางทีส้มจะใช้แบบเหมือนเป็นโฟมแห้งในการทำความสะอาดจริงๆเราควรเลือกใช้อันไหนอะคะคุณหมอ
อืม อาจริงๆสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ข้อดีและข้อเสียของแชมพูเนี่ยมันแตกต่างกัน สมมุติถ้าเกิดว่าน้องแมวสามารถโดนน้ำได้ เคยโดนจับอาบน้ำบ่อยๆ สามารถใช้เป็นแชมพูธรรมดาธรรมดาก็ได้ แต่ในกรณีที่แมวเปื้อนมากๆ หรือว่าอาบน้ำแล้วสะดุ้งโหยงอะไรประมาณนี้ สามารถใช้แชมพูแห้งได้ แต่ว่าข้อพึงระวังเลยนะคะ การใช้แชมพูแห้งเนี่ยในบางครั้งนะคะ มันก็ไม่ได้ทำความสะอาดได้ดีเท่ากับการอาบน้ำซะทีเดียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็การเลือกใช้แชมพูเนี่ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราไปอ่านที่ข้างๆ เอ่อ ข้างๆขวดเนาะ จะเห็นได้ว่าแชมพูนี้เหมาะสำหรับลูกแมวลูกสุนัข หรือว่าสุนัขโตหรือว่าแมวโต เพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะเลือกให้ตรงกับอายุของเขามากกว่า เพราะว่าความอ่อนของแชมพูมันไม่ได้เหมือนกันใน ในแต่ละช่วงอายุนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากถ้าเกิดว่าเจ้าของบางคนชอบเปลี่ยนแชมพู อา อันนี้หอม อันนี้ไม่หอม อะไรประมาณนี้เป็นต้น ขอให้สังเกตอาการของแมวด้วยนะคะ ว่าหลังจากที่เราใช้แชมพูตัวนั้นแล้วมีอาการผิดปกติหรือไม่ เพราะว่าในแมวบางตัวค่ะ มีอาการแพ้ ยกตัวอย่างเช่นแพ้น้ำหอมนะคะ แพ้ส่วนผสมบางอย่างของแชมพู ซึ่งเราบอกไม่ได้หรอกว่าแมวตัวนั้นจะแพ้หรือไม่แพ้แชมพูตัวไหนจะดีหรือว่าไม่ดี เพราะว่าเหมือนกันหมดเขาผ่านการทดสอบมาอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นอยู่ที่ตัวแมวแต่ละตัวละกัน อาการสังเกตได้ยังไง หนึ่ง ผิวหนังแดงไหม เลียขนมากเป็นพิเศษหรือเปล่า หรือว่ามีขนร่วงเป็นหย่อมๆเป็นกระจุกหรือเปล่า อันเนี้ยสามอย่างเนี้ยค่ะ ก็คือบ่งบอกได้แล้วล่ะว่าแมวอาจจะเกิดการแพ้หรือมีอาการทางผิวหนัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการแบบนี้ก็รีบพาไปหาหมอดีกว่านะคะ
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ทาสแมวเนี่ยอยากจะรู้คือเราอยากจะบำรุงน้องให้น้องแบบว่าขนสวยๆหรือแบบตัวแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคุณหมอมีวิธีแนะนำ
อืม บางคนจับแมวอุ้มแมวแล้วก็แมวนิ่มๆนี่ก็อยากกอดทุกทั้งวันถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าปัจจัยการเลี้ยงดูของแมวเนี่ยสำคัญมากเลย เราอาจจะเห็นได้ว่าแมวที่เลี้ยงข้างนอกหรือว่าแมวจรจัดเนาะขนมักจะหยาบ เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยขนของเขาไปโดนฝุ่นโดนน้ำมันโดนอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแมวที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยอยู่กับนออยู่กับเราเลยกินนอนอยู่กับเราเลยขนจะนุ่มมากเป็นพิเศษ เพราะว่าอะไรหนึ่งคือเขาไม่ได้ไปสัมผัสกับแวดล้อม ยกตัวอย่างเหมือนผมเราเนาะ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมภายนอกส่งผลทำให้ผมของเรามันนุ่มหรือว่าไม่นุ่มแมวก็เหมือนกันนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งนะคะในเรื่องของอาหารนะคะ การเลือกอาหารหรือโภชนาการที่ถูกต้องกับแมวเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ จริงๆแล้วแมวกับสุนัขเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันในเรื่องของปริมาณโปรตีน แมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องการโปรตีนเยอะมากกว่าสุนัขนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดโภชนาการที่ถึงหรือว่าเป็นอาหารที่ให้สำหรับน้องแมวได้เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยทำให้เหมือนขนฟูงามนะคะ แล้วก็อาจจะช่วยป้องกันในเรื่องของขนร่วงได้ค่ะ
อย่างอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอคือเรื่องอาหารเดี๋ยวนี้เขามักจะมีเป็นเหมือนอาหารแมวลดโซเดียมออกมาเพราะว่าเขากลัวว่าน้องแมวเนี่ยจะเป็นโรคไตอย่างนี้จริงๆมีวิธีเลือกยังไงคะคุณหมอเพราะอย่างส้มเนี่ยจริงๆนะคะส้มเนี่ยเวลาเลือกอาหารส้มชิม
อืม อืม โอ้
<laughs> ส้มคิดว่าอ๋อโอเคอาหารนี้เค็มหรือไม่เค็มเงี้ยค่ะแล้วค่อยเลือกให้น้อง
แล้วอาหารเป็นไงเค็มไม่เค็ม <laughs> ก็เค็มเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าต้องบอกก่อนว่าโรคไตในแมวมีได้หลายปัจจัย
เค็มมาก
อันที่หนึ่งคือปัจจัยทางด้าน กำเนิดชาติกำเนิดเขาละกันนะคะ แมวบางตัวหรือว่าเอ่อที่เป็นโรคไตเนาะอาจจะเห็นว่าลูกแมวทำไมถึงเป็นไตได้ อันนั้นปัจจัยนั้นเลยก็คือเรื่องของพันธุกรรม พ่อแม่อาจจะเคยเป็นมาก่อน หรือว่ามีปัญหาทั้งตั้งแต่กำเนิดทำให้เป็นโรคไตได้ อันที่สองคืออายุของความแก่ทำให้เกิดไตเสื่อมขึ้น อันที่สามเลยก็คือภาวะโรค มีโรคบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เกิดไตเกิดการเสื่อม หรือว่าเอ่อมีสารพิษที่ไปทำลายไตก็ทำให้เกิดโรคไตได้ ไม่ใช่เพียงแค่ปัจจัยของอาหารเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วโรคไตในแมวกับอาหารนะคะ มันเป็นส่วนเสริมแต่ว่าไม่ได้เป็นส่วนทำลายซะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในการเลือกอาหารของแมว หนึ่ง โดยทั่วไปแล้วนะคะ อาหารของแมวเนี่ยจะมีการกำหนดปริมาณสารอาหารอยู่แล้วนะคะ ว่าเอ่อโปรตีนจะต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ โซเดียมจะต้องเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอาหารที่ได้รับการขึ้นทะเบียน อันนั้นคือวางใจได้ว่า พวกนี้แหละคือให้ได้สำหรับน้องแมวนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่แมวเป็นโรค แมวเป็นโรคไต หรือว่าแมวที่มีการสูงอายุ เขาก็จะมีอาหารที่บอกในแต่ละช่วงของเขาไป ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเกิดแมวตัวนี้เป็นโรคไตแล้ว ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าค่าไตเริ่มสูงแล้วนะคะ อะไรเงี้ย เราอาจจะป้องกันด้วยได้ก่อนนะคะ โดยการที่ให้เป็นอาหารสำหรับสูตรโรคไตในแมว ซึ่งสูตรเนี้ยจะลดช่วยลดโซเดียมให้มันน้อยลงไปอีกนะคะ แล้วก็ในบางทีในบางครั้งก็คือจะช่วยลดโปรตีนลงไปอีกนะคะ ก็จะปลอดภัยกับตัวแมวได้มากขึ้น แต่โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าแมวไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย เราสามารถให้อาหารได้ตามช่วงอายุของเขาได้เลยค่ะ
มีอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอส้มขอถามเพิ่มเกี่ยวกับอาหารเปียก
อ่า
บางคนเนี่ยอย่างส้มเนี่ยส้มให้อาหารเม็ดอยู่แล้วแต่ว่าให้อาหารเปียกควบคู่ไปด้วยเพราะว่าเรากลัวน้องหนึ่งจะแบบจะไม่อ้วนไม่ตัวแน่นหรือว่าบางบางตัวค่ะเขาไม่ชอบกินอาหารเม็ดขนาดนั้นแต่ว่าจะ
อ่า อืม
enjoy กับอาหารเปียกมาก
อ่า
แบบนี้จริงๆเราจำเป็นต้องให้น้องทานอาหารเปียกไหมคะ
ต้องบอกก่อนอาหารในแมวมีหลายชนิดเนาะอาหารเม็ดอาหารเปียกอาหารอาหารซองที่เป็นแมวเลียนะคะซึ่งสามชนิดเนี้ยปริมาณโปรตีนและความน่ากินมันไม่เหมือนกันนะคะอาหารเม็ดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าความน่ากินน้อยที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาแมวกินอาหารเปียกจะไม่ค่อยกลับมากินอาหารเม็ดสักเท่าไหร่ถ้าเกิดเราสังเกตเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอาหารเปียกให้ได้ในกรณีไหนจริงๆแล้วให้ได้นะคะแต่ว่าในปริมาณที่เหมาะสมยกตัวอย่างเช่นมื้อละครึ่งซองถึงหนึ่งซองขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของเขาเองแล้วก็อาจจะให้เป็นอาหารเม็ดควบคู่กันไปได้นะคะแต่ในกรณีที่แมวอ้วนแมวน้ำหนักเกินนะคะอ้วนยังไงดูยังไงโอ้โหดูง่ายมากเลยเวลาเรากอดแมวตบแมวบางตัวพุงเป่งอันนั้นคืออ้วน แต่ถ้าเกิดบางตัวตบแมวแล้วไม่เจอซี่โครงอันนี้คือเริ่มอ้วนแล้วนะคะควรที่จะต้องมีการควบคุมเรื่องของอาหาร ปริมาณไขมันในอาหารแต่ละชนิดก็ไม่เท่ากันเหมือนกัน แมวเลียเนี่ยไขมันสูงสุด รองลงมาก็คืออาหารเปียกนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็คือเป็นอาหารแห้ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความน่ากินมันไม่เท่ากันอยู่แล้วในแต่ละระดับของอาหาร ขึ้นอยู่กับว่าเวลาเราให้ปัจจัยการฝึกฝนเป็นสิ่งที่สำคัญ ยกตัวอย่างเช่นไลฟ์สไตล์ของเราอาจจะแบบชอบต้องต้องให้อาหารให้อาหารเม็ดเนาะเราก็ควรจะต้องใจแข็งสักหน่อยฮึบๆหน่อยละกันนะอาหารเม็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นเขาไม่กินเราก็ต้องฮึบๆหน่อยแหละ ก็คือไม่กินโอเคฉันจะไม่ได้ให้อะไรแล้ว แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเราเริ่มให้อาหารเสริมหรือว่าอาหารพวกอาหารซองลงไปด้วย อันนั้นคือเราเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะรอแต่อาหารซองนะคะ อันเนี้ยพฤติกรรมและไลฟ์สไตล์สำคัญที่สุดกับการเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรใดๆก็ตามนะคะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องสังเกตในการให้อาหารร่วมด้วยเลยนะคะ ก็คือปัสสาวะ สีของปัสสาวะคือจริงๆแล้วเนี่ยแมวกินน้ำน้อย ใช่ไหมคะ แมวดื่มน้ำน้อยมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในบางครั้งนะคะ การให้อาหารเปียกมันเป็นการเสริมน้ำให้กับเขาเข้าไป ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเห็นว่าเอ๊ะ ปัสสาวะของแมวมันเริ่มแบบน้อยๆนะ หรือว่ามีกลิ่นแรงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเห็นแมวกินน้ำน้อยๆเนี่ย การให้อาหารเปียกก็คือเป็นการเสริมน้ำเข้าไป หรือว่าเราลองอาจจะลองสังเกตที่อุจจาระเขาก็ได้ ถ้าเห็นอุจจาระเริ่มแข็งค่อยเสริมให้อาหารเปียกเข้าไป แต่ถ้าเกิดว่าแมวมีพฤติกรรมการกินน้ำที่เหมาะสมอยู่แล้ว อุจจาระไม่ได้แข็งหรือว่าไม่ได้แสดงอาการท้องผูกอะไร เราสามารถให้อาหารเม็ดได้ประมาณนั้นนะคะ
มีอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วว่าต้องฉีดวัคซีนอย่างแรกก็คือเป็นวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าเนี่ยต้องฉีดทุกปีอยากทราบว่ามีวัคซีนอะไรที่จำเป็นสำหรับน้องๆอีกไหมคะ
อืม อืม โอ้โห วัคซีนในแมวจะบอกได้ว่ามี ห้า ชนิดด้วยกัน คือวัคซีนคอวัคซีนจะมี สอง อย่าง คือหัดหวัดแมว แล้วก็ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัคซีนทางเลือกนะคะ ก็จะเป็นวัคซีน ช่องอกอักเสบนะคะ เอฟ ไอ พี นะ ช่องท้องอักเสบ หรือว่าเป็นลิวคีเมีย นะคะ หรือว่าเป็นไวรัสชนิดอื่นๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นขึ้นอยู่กับลักษณะการเลี้ยงของเราซะมากกว่า สมมุติยกตัวอย่างเช่น เราเลี้ยงในแมวในระบบปิด ไม่ได้มีการรับแมวตัวอื่น หรือแมวตัวเนี้ยไม่ได้ไปสุงสิงกับแมวตัวอื่นเลย คอวัคซีนเท่านั้นก็เพียงพอ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเฮ้ยเกิดความไม่มั่นใจอ่ะ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามีโอกาสที่แมวของเราเนี่ยจะไปสัมผัสกับตัวอื่นหรือเปล่า หรือมีโอกาสหลุดไปข้างนอกหรือเปล่า อันนี้แนะนำฉีดทั้งหมด ห้า เข็ม ห้า ครั้ง นะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งเนาะก็ในช่วงขวบปีแรกอาจจะนัดเข้ามา เร็วนิดนึง บ่อยนิดนึง จะพบหมอบ่อยมากนะคะ บางทีสนิทกันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมาทุกๆสองสัปดาห์ แต่หลังจากนั้นก็คือฉีดกระตุ้นซ้ำเป็นประจำทุกๆปีนะคะ ซึ่งวัคซีนเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันได้นะคะ จากเชื้อไวรัสอื่นๆได้นะคะ
แล้วเกี่ยวกับอาการป่วยของน้องแมวล่ะคุณหมออย่างเราเป็นคนเนี่ยเวลาเราป่วยเนี่ยเราสามารถพูดได้บอกได้ว่าเราไม่สบายนะแต่น้องๆเนี่ยเขาพูดไม่ได้เรามีวิธีหรือว่า
อ่า
สังเกตยังไงบ้างคะว่าน้องเนี่ยอาจจะกำลังไม่สบายอยู่
อ่า วิธีสังเกตแมวนะคะ ง่ายมากๆเลย อย่างที่หมอบอกไปเนาะ แมวชอบเลีย เลียตัวเอง grooming ตัวเอง เขาเรียกว่า grooming เนาะ วันๆหนึ่งเขาก็จะเลีย เราเห็น เห็นหันไปเอาเลียอีกแล้ว หันไปเอาเลียอีกแล้ว อะไรเงี้ยนะคะ หรือทาสแมวทุกคนเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมของแมวที่ปกติ นะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามพฤติกรรมของแมวผิดปกติ ยกตัวอย่างเช่น เลียขนน้อยลง เลียขนมากเกินไป หรือว่าผิวหนังมีอาการผิดปกติ กินข้าวน้อยลง หรือว่าอ้วนมากผิดปกติ หรือว่าน้ำหนักลดมากผิดปกติ อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงว่าน้องแมวเริ่มมีปัญหาทางด้านสุขภาพแล้ว แต่ปัญหาทางสุขภาพตรงนี้ค่ะ เราบอกไม่ได้หรอกว่าเกิดจากเชื้ออะไรได้บ้าง เนื่องจากว่าโรคในแมวค่อนข้างที่จะเยอะ หลักๆเลยก็คือแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา นะคะ ซึ่งสามชนิดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในตามสิ่งแวดล้อมได้อยู่แล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะให้พาน้องแมวเนี่ยไปหาสัตวแพทย์ดีกว่า เพราะว่าคุณหมอจะช่วยฟังหัวใจ ฟังเสียงปอดให้ แล้วก็ในบางครั้งอาจจะต้องตรวจเลือดให้ได้นะคะ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอค่ะฝากวิธีการดูแลน้องแมวสำหรับเหล่าทาสที่เป็นท่านผู้ชมค่ะ
อ่า โอเคค่ะ ก็จริงๆแล้วเหล่าทาสแมวนะคะ เราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่ารักแมวเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นนะคะสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่ด้วย แล้วก็รวมถึงทาสแมวด้วยละกันนะคะ ว่าแมวจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งนะคะ ที่ยังคงต้องการความดูแล ความเอาใจใส่ แล้วก็ต้องการเวลาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลารับเขามาเลี้ยงแล้ว เราก็ควรที่จะต้องให้การให้การดูแลให้ความเอาใจใส่นะคะ รวมถึงสังเกตพฤติกรรมเขาอย่างใกล้ชิด แมวบางตัวนะคะมีความเครียดได้ เนื่องจากว่าเรามีเวลาให้ได้ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้อง คิดถึงนิดนึงละกันก่อนที่จะรับแมวเข้ามาเลี้ยง แล้วก็ถ้าเกิดว่ารับแมวเข้ามาเลี้ยงแล้วก็อย่าทอดทิ้งเขาละกันนะคะ คอยหมั่นสังเกตอะไรเขาได้นะคะ ก็เท่านี้ละค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะสำหรับความรู้ที่มานำมาฝากทาสแมววันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆนุชได้รู้วิธีการดูแลน้องแมวกันแล้วนะคะ อย่าลืมพาน้องแมวไปฉีดวัคซีนที่จำเป็นตามที่คุณหมอบอก เลือกอาหารให้เหมาะสมตามวัย ที่สำคัญต้องดูแลเอาใจใส่ให้ความรักน้องๆกันเยอะๆนะคะ น้องๆจะได้อยู่กับเราไปนานๆ แบบนี้เราก็จะเป็นทาสแมวแบบสบายใจกันแล้วค่ะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุย สวัสดีค่ะ